ผลการตัดสินการประกวดบรรยายธรรมในช่วงชั้นที่หนึ่งครับเลือกไว้สองคนนะครับ คนที่ได้ได้รางวัลรองชนะเลิศนะครับคนที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งในการประกวดการบรรยายธรรม ในช่วงชั้นที่หนึ่ง ได้แก่ เด็กหญิงณัฐทิชาศรีชุมแสงโรงเรียนบ้านหนองรีมิตรภาพที่สองสองห้าจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ยินดีด้วยลูกเด็กหญิงณัฐทิชาศรีชุมแสงครับโรงเรียนบ้านหนองรีมิตรภาพที่สองสองห้าจังหวัดบุรีรัมย์
นมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง ท่านคณะกรรมการและผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน สมานฉันท์เราเริ่มกันที่บ้านก่อน สถาพรคงมั่นไม่หวั่นไหว สามัคคีสรรสร้างกว้างออกไป สังคมเล็กไปใหญ่ไทยเจริญ บ้านคือวิมานของเรา ครอบครัวที่มีความสุข ความมั่นคงนั้นจะต้องมีความสามัคคี สมานฉันท์กัน เป็นพื้นฐานสำคัญ บ้านเป็นสถาบันที่เล็กที่สุด ทุกสิ่งทุกอย่างแม้ใหญ่โตแค่ไหน จะต้องมีองค์ประกอบมาจากจุดเล็กๆ อาคารที่ใหญ่โตก็ต้องมีฐานรากที่มั่นคง การพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้า ก็เช่น ทุกสถาบัน ทุกองค์ ทุกครอบครัว ทุกคนต้องรู้รักความสามัคคีกัน ดังนั้นถ้าทุกคนทำความดีความสามัคคีเกิดมีแน่นอน หนึ่งพลัง หนึ่งความดี วันที่ สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาเก้านาที ราชกิจจานุเบกษาเผยแผ่ประกาศ สำนักทะเบียนกลาง ระบุประชากรไทยอยู่ที่ หกสิบหกล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่น หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเก้า คน หนึ่งความดี หนึ่งพลังนี้จะสร้างความสุขสงบร่มเย็นให้แก่ชาติบ้านเมืองได้ เนื่องจากประเทศไทยเรามีคนอาศัยอยู่หลายเชื้อชาติ หลายศาสนา หลายภาษา ดังนั้นจึงมีข้อแตกต่างในการปฏิบัติ แต่สิ่งที่ทุกคนจะปฏิเสธไม่ได้คือ ใครทำใครผิด ผู้นั้นต้องรับผลกรรมแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นคนเชื้อชาติ ภาษาใด ศาสนาใด นั่นคือกรรมกิเลส กรรมกิเลส คือกรรมเครื่องเศร้าหมองมีสี่อย่างดังนี้ หนึ่ง สามัคคีกันด้วยการเว้นปาณาติบาต คือการฆ่า การเบียดเบียนสัตว์ นอกจากจะละเว้นการฆ่าแล้ว จะต้องมีเมตตากรุณาด้วย การปฏิบัติอย่างนี้เหมือนเรามีหลักประกันให้กับชีวิต สอง สามัคคีกันด้วยการเว้นอทินนาทาน คือการแห่งขโมย หรือฉกชิง วิ่งราว ทรัพย์สินที่ผู้อื่นหวงแหนเป็นต้น นอกจากจะละเว้นการขโมยแล้ว จะต้องให้ทานและประกอบอาชีพที่สุจริต การปฏิบัติอย่างนี้เหมือนเรามีหลักประกันให้กับทรัพย์สิน สาม สามัคคีกันด้วยการเว้น กาเมสุมิจฉาจาร ประพฤติผิดในกามทั้งหลาย อยู่แบบผัวเดียว เมียเดียว นอกจากนี้จะต้องสำรวมในกามด้วย การปฏิบัติอย่างนี้เหมือนเรามีหลักประกันให้กับความรัก ความรักนำมาซึ่งความสามัคคี สี่ สามัคคีกันด้วยการเว้น มุสาวาท พูดเท็จ นอกจากนี้จะต้องเป็นคนที่มีสัจจะ คนที่มีสัจจะจะเป็นคนที่น่าเชื่อถือ คนน่าจะเชื่อจะนำมาซึ่งความเชื่อมั่น กรรมกิเลสสี่อย่างนี้ นักปราชญ์ไม่สรรเสริญเลย กรรมกิเลสเมื่อผู้ใดกระทำไป แม้แต่อย่างใดอย่างหนึ่ง ย่อมทำให้ผู้นั้นเศร้าหมองไม่ผ่องใสไม่มีความบริสุทธิ์ ดังนั้นเราจะต้องเป็นผู้มีเมตตากรุณา ไม่เบียดเบียนเขา ช่วยเหลือเขาด้วยกำลังกาย กำลังความคิดตามความสามารถ ยกเว้นการลักฉ้อโกง เป็นผู้มีอัธยาศัยเผื่อแผ่ ไม่ทำชู้ในลูกเมียเขา ยินดีแต่ในภรรยาตนเอง ไม่พูดเท็จ พูดแต่คำสัตย์ เพราะความสามัคคีจะเริ่มต้นจากการเว้นกรรมกิเลสสี่อย่างเบื้องต้นนี้ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านคะ หากผู้ที่ต้องการความสามัคคีจะต้องรีบเร่งลดละเลิกกรรมกิเลสสี่อย่างนี้ให้ได้ค่ะ สามัคคีมีพลังสูงสุด ไม่ว่าพุทธ อิสลาม ตามเงื่อนไข คริสต์ ฮินดู ซิกข์ เต๋าต้องเข้าใจ กรรมกิเลสเลิกได้ สามัคคี สวัสดีค่ะ